อีซูซุดีแม็กนะครับเป็นตัว Spark เครื่อง 3,000 นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2020 นะครับผม สวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีรถกระบะนะครับผม สำหรับวัยรุ่นสร้างตัวนะครับที่ขี่รถเที่ยวรถล่องนะครับผมมานำเสนอนะครับคันนี้นะครับเป็น อีซูซุดีแม็ก นะครับเป็นตัว Spark เครื่อง 3,000 นะครับเกียร์ธรรมดาปี 2020 นะครับผม คันนี้เปิดราคาให้เลยถูกๆนะครับผม 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทผ่อนงวดเพียง 8,500 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ ออกรถนะครับไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับมาแต่ตัวกับเอกสารนะครับผมได้รถเลย สำหรับคันนี้นะครับมีอะไรที่ผมจะแถมให้บ้างครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟหน้าธรรมดานะครับผมนี่ก็จะมีไฟเลี้ยว นะครับไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็จะมี โลโก้อีซูซุนะครับตัวนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับผมใส่มานะครับตัวนี้สีขาวนะครับขาวเดิมเลยนะครับผมย้ำเลยขาวเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับ ทุกอย่างของคันนี้คือแถมหมดนะครับผมบอกเลยว่าแถมหมดล้อนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กชุดล้อแม็กคู่หน้านะครับผมยาง มิชลินนะครับผมขนาด255 50 18นะครับตัวนี้คือคู่หน้านะครับผมแล้วก็ จัดขึ้นมาก็จะมี ไฟเลี้ยวด้านข้างของตัวรถนะครับแล้วก็โลโก้ Spark 3.0 นะครับแล้วก็จะมีคิ้วกันศาสตร์ นี่คิ้วกันศาสตร์นะครับคือเราไม่ต้อง รีวิวอะไรมากมายนะครับผมนี่ชุดคอกนะครับนี่แถมนะครับนี่ ตัวนี้ก็แถมให้นะครับใส่มาแล้วเรียบร้อยแจ้งจดลงเล่มทะเบียนเรียบร้อยนะครับผม นะครับสำหรับ ล้อหลังนี่ล้อหลังจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นล้อ บรรทุก ล้อกระบะบรรทุกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางมิชลินเหมือนกันนะครับผมยางใหม่นะครับขนาด2 2 5 7 5 15นะครับตัวนี้นะครับนี่ ยางใหม่นะครับดอกใหม่ๆเลยผมบอกเลยคุ้มนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ส่วนของ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ฝาเปิดตัวนี้ก็เปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟท้ายจะเป็นแบบ3ชิ้นแยกนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ สองข้าง นี่มาดูทีเด็ดข้างใต้นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นชุดคอกซิ่ง เสริมแหนบเพลาลอยครบเลยนะครับเห็นไหมครับตากล้อง นี่นะครับให้ดูเลยนะครับให้ดูข้างล่างไปด้วยรีวิวไปด้วยเผื่อว่าใครที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงนี่คือเราฉายให้ดูเลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังหน่อยเดี๋ยวตากล้องรอก่อนเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับคันนี้ ถ้าเป็นกระบะบรรทุกนะครับท่อมันต้องมีด้วยนะครับผม สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ เอาแค่นี้พอครับเอาแค่นี้พอเดี๋ยวเขารำคาญนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่ภายในห้องโดยสารนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวพามาดูภายในห้องโดยสารนะครับเริ่มก่อนเลยนะครับกุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบดอกธรรมดานะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวโลนะครับเป็นตัว S ก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ ได้กระจกไฟฟ้านะครับได้กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับชุดคอนโซลข้างในนะครับสีดำหมดเลยนะครับเกียร์ธรรมดา6 speed เบาะหนังดำนะครับ เครื่องเล่นก็สามารถรับรอง CD FM AUX USB ได้นะครับตัวนี้ ภายในคือของศูนย์เดิมหมดเลยนะครับเดิมศูนย์ทุกจุด เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อ เดี๋ยวเราพามาชมกันที่ห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้นะครับจะเป็นเครื่อง 3.0 นะครับหรือ 3,000 ดีเซลนะครับ4 สูบ 16 วาล์ว190 แรงม้านะครับนี่เมื่อกี้ฟังเสียงท่อไปคือท่อมันลั่นนะครับแต่ว่าห้องเครื่องนี่เดิมนะครับเดิมทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาครอบนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับผมแผ่นเพจนะครับ แบต ระบบเบรก ABS นะครับตัวนี้นะครับคือรถเรานะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับเรามาดูได้เลยว่า หัวน็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตหรือจะเป็นเมคอาร์ตนะครับที่แต้มสีมาอย่างเงี้ยนะครับคือเนี่ยของศูนย์หมดเลยนะครับนี่ที่แต้มมานะครับเราไม่ได้แกะไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว ISUZU D-MAX All New SPARK 3.0 ปี 2020 คันนี้นะครับ ขอย้ำราคาอีกทีหนึ่งนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับผ่อนงวดเพียง 8,500 บาทนะครับ84 งวดตลอดอายุสัญญานะครับคันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับของแถมนะครับที่ผมจะมีให้สำหรับคันนี้นะครับ1บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน1ปีนะครับ2นะครับภาษีพรบนะครับค่าจัดค่าโอนนะครับฟรีหมดเลยทุกอย่างนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากออกรถกับเรานะครับสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 081-238-6699 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับแล้วก็ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ